วันนี้นะคะก่อนที่เราจะไปเริ่มเรียนกันคุณครูก็มีเพลงยิมมาให้เด็กทำเหมือนเดิม แต่วันนี้เราจะเปลี่ยนเป็นยิมใหม่ก็คือตบมือ ตบตักตบไหล่ ให้เด็กทำตาม เอามือมือมือตบตักตบมือตบมือตบไหล่และสลับและสลับกันไป และสลับและสลับกันไปตบตักตบไหล่ตบมือตบมือให้เด็กร้องตามด้วยนะหนึ่งสองสามมือมือมือตบตักตบมือตบมือตบไหล่ และสลับและสลับกันไป และสลับและสลับกันไปตบตักตบไหล่ตบมือตบมือ โอเคเก่งมากเด็กทำได้ทุกคนเลยอ่ะวันนี้คุณครูจะมาสอนในเรื่องของอะไรคะ
กลางวันกลางคืน
กลางวันและกลางคืนกลางวันกับกลางคืนแตกต่างกันอย่างไรคะ กลางวันเป็นยังไงบ้างกลางวัน
มีแสงแดด
มีแสงแดดกลางวันนะคะจะได้รับแสงแดดจากดวงอาทิตย์แล้วกลางคืนเป็นยังไง มืดเพราะว่า
ดวงอาทิตย์
ไม่ได้รับแสงจากดวงอาทิตย์ใช่ไหม แล้วเด็กๆคิดว่ากลางวันกลางคืนเนี่ยเกิดขึ้นได้อย่างไร กลางวันกลางคืนเกิดจากโลกเราหมุนรอบตัวเองในทิศยังไง ทวนเข็มนาฬิกาใช่ไหมคะ นี่การเกิดกลางวันกลางคืนเกิดจากให้เด็กอ่านพร้อมกันหนึ่งสองสาม
โลกหมุนรอบตัวเองในทิศทางทวนเข็มนาฬิ
จากภาพเห็นไหมเด็กๆเห็นดวงอาทิตย์หมุนไหม
ไม่
ดวงอาทิตย์มันไม่ได้โคจรรอบโลกแต่อะไรที่มันหมุน โลกมันหมุนแล้วก็โคจรรอบดวงอาทิตย์ด้วยใช่ไหมคะทำให้เราเห็นดวงอาทิตย์ขึ้นทางทิศตะวันออกและตกทางทิศตะวันตก ต่อไปครูจะพาเด็กๆดูแบบจำลอง การเกิดกลางวันกลางคืนเด็กๆสังเกตเห็นอะไรจากแบบจำลอง โลกหมุน ฝั่งไหนเห็นแสง ฝั่งทางนี้ฝั่งที่โดนแสงจะเป็นกลางวันหรือกลางคืน กลางวันแล้วฝั่งที่ไม่ได้โดนแสงล่ะ กลางคืนสรุปกลางวันกลางคืนเกิดจาก โลกเราหมุนรอบตัวเอง ในทิศทางการทวนเข็มนาฬิกาใช่ไหมคะ ต่อไปครูมีกิจกรรมให้เด็กจับคู่กิจกรรมที่ทำในกลางวันและกลางคืน กลางคืนเราทำอะไรบ้าง นอนนอนแล้วทำอะไรอีก
แปรงฟัน
แปรงฟัน
เอาน้ำแปรงฟัน
ครูก็จะมีเกมจับคู่กิจกรรมจะเป็นภาพกิจกรรมต่างๆว่าเราทำกลางวันหรือกลางคืน ครูจะเริ่มจากแถวเหมยหลินมาหยิบค่ะ หยิบแล้วก็มาติดตรงนี้นะอันนี้กลางวันอันนี้กลางคืน จาก เป็นภาพอะไร เรียนเป็นกลางวันหรือกลางคืน ลอกสติกเกอร์ด้านหลังออกแล้วก็ติด นางเหมยหลิน เมื่อกี้เราได้รู้แล้วใช่ไหมว่ากลางวันกลางคืนเกิดจากอะไรเกิดจากโลกหมุนรอบตัวเองใช่ไหมคะถึงเกิดกลางวันกลางคืน นอกจากการที่โลกหมุนรอบตัวเองทำให้เกิดกลางวันกลางคืนแล้วบอกอะไรอีก และทำให้เกิดอะไรอีกอย่างหนึ่งนะที่มันจะ บอกอะไร ดวงอาทิตย์ขึ้นทางทิศ
ตะวันออก
นอกจากการที่โลกหมุนรอบตัวเองและโคจรรอบดวงอาทิตย์น่ะจะบอกเกี่ยวกับ กลางวันกลางคืนแล้วยังบอกทิศทางใช่ไหมคะ
หาเก้าอี้มานั่ง
โดย
ไม่เป็นไรค่ะ
มันจะกำหนดก็คือเราจะมองเห็นดวงอาทิตย์ทางไหนก็คือ จะเป็นทิศทางนั้นนะ โดยครูจะให้ทางยกมือขวาขึ้นมา ขวาอยู่ฝั่งไหน ขวา มือขวาก็คือครูจะให้เป็นทางทิศตะวันออกถ้ามือขวาเป็นทิศตะวันออกมือซ้ายจะเป็นทิศอะไร
ตะวันตก
มือขวาจะเป็นทิศตะวันตกและครูจะกำหนดให้ข้างหน้าของเราเป็นทิศ ทิศเหนือ ข้างหลังเป็นทิศ ใต้ มีทั้งหมดกี่ทิศ
สี่
สี่ นี่อันนี้คือการกำหนดทิศทาง ทิศเหนือจะตรงข้ามกับทิศอะไร
เหนือตรงข้ามกับใต้
ทิศเหนือจะตรงข้ามกับทิศใต้และทิศตะวันออกกับทิศตะวันตกล่ะ ตรงข้ามกันใช่ไหมคะ สำหรับกิจกรรมการกำหนดทิศทางครูมีอุปกรณ์มาให้ จะเป็นเหมือนโมเดลกำหนดทิศทางให้เด็กๆออกมาครูจะให้จับคู่กันทำนะนั่งเป็นคู่
ไม่มีคู่
ไม่มีคู่นั่ง3คนครับ อันนี้มันเป็นเหมือนโมเดลกำหนดทิศทางใช่ไหมเด็กๆเห็นไหม สมมติว่า ครูหันหน้าไปทางทิศเหนือใช่ไหม ทำแบบนี้ให้เด็กหันหน้าไปทางทิศเหนือ ทำหรือยัง
ทำแล้วค่ะ
แล้วข้างหลังเป็นทิศอะไร
ทิศใต
ทิศใต้้แล้วแขนขวาล่ะแขนข้างขวา
ตะวันออก
แขนข้างขวาของเด็กคนนี้จะอยู่ทางทิศตะวันออกแขนด้านซ้ายล่ะ
ทิศตะวันตก
แล้วสมมติว่าเด็กคนนี้เขาหันหน้าไปทางทิศตะวันตก ลองหันหน้าไปทางทิศตะวันตกสิ
ทิศตะวันตก
ให้เด็กคนนี้หันหน้าไปทางทิศตะวันตก
ไหน ไม่เห็นไหม
ด้านหลังของเด็กชายด้านหลังของเด็กๆจะเป็นทิศอะไร
ทิศตะวันตก
ทิศตะวันออกแขนขวาล่ะแขนขวาเป็นทิศอะไร
ทิศเหนือ
แขนขวาก็จะเป็นทิศเหนือแขนซ้ายล่ะ
ทิศใต้
นี่ทางนี้ ไหนหันหน้าไปทางทิศตะวันตกหรือยังตกแล้วอันนี้แขนขวา อันนี้แขนซ้ายถ้าสมมติว่าเราหันหน้าไปทางทิศใต้ล่ะเด็กๆลองหันหน้าไปทางทิศใต้ดู ทิศใต้นะ ข้างหลังของเด็กจะเป็นทิศอะไรทิศเหนือ แขนขวาเป็นทิศอะไร
ทิศตะวันออก
แขนขวาจะเป็นทิศตะวันออก ไม่ใช่สิแขนขวาจะเป็นทิศตะวันตก เมื่อเด็กๆได้โมเดลแล้วต่อไปคุณจะให้เด็กทำใบงานเกี่ยวกับการกำหนดทิศทางโดยใช้โมเดลในการทำใบงานนะ ส่งไปข้างหลังด้วย
เฮ้ย
ช่วยกันทำครับดูโมเดลด้วยกันนะดูเป็นคู่ใครมี3คนก็ดูด้วยกัน3คน ให้เด็กอ่านโจทย์ข้างบนพร้อมกัน
ให้
1 2 3
นักเรียนกำหนดทิศทางจากภาพที่กำหนดให้
เขามีภาพมาให้แล้วให้เรากำหนดทิศทางอันแรกเป็นภาพอะไร เด็กชายปื้มใช่ไหมเด็กชายปื้มหันหน้าไปทางไหน หันหน้าไปทางที่มีพระอาทิตย์ขึ้นหมายถึงเป็นทิศ เป็นทิศตะวันออกเราก็เอาไปทางทิศตะวันออก เอาโมเดลของเราหันหน้าไปทางทิศตะวันออก ด้านหลังของปื้มจะเป็นทิศอะไร
ทิศตะวันตก
แล้วก็เขียนลงไปทิศตะวันตก ตรงนี้ตรงนี้อันแรกนะ ตรงนี้นะทิศตะวันตก แล้วทางนี้ล่ะ จะเป็นทิศอะไร
ทิศใต้
ทางนี้จะเป็นทิศใต้ ทางนี้ก็จะเป็นทิศ เหนือ ทำได้ไหมคะ
ทิศตะวันออกทิศตะวันออกนี่
อันนี้ทิศเหนือเหรอไม่ใช่
ก่อน
นี่ใช่ไหมอยู่แบบนี้เนาะหันหน้ามาทางทิศตะวันตก แสดงว่าฝั่งนี้เป็นทิศอะไร อะตอมเสร็จหรือยัง โอเค เดี๋ยวเราเพื่อนนะ ได้หรือเปล่า ไหน เมื่อกี้เราเรียนเกี่ยวกับอะไร
เรียนเกี่ยวกับทิศเหนือทิศใต้ทิศตะวันออกทิศตะวันตก
เฮ้ยลิ้นหันหน้ามาค่ะ แล้วเราจะรู้ได้ยังไงว่าอะไรเป็นทิศตะวันออกอะไรเป็นทิศตะวันตก สังเกตจากอะไร
ดวงอาทิตย์
เราจะสังเกตทิศจากดวงอาทิตย์ สรุปก็คือการที่โลกหมุนรอบตัวเองเนี่ยและโคจรไปพร้อมๆกับโคจรรอบดวงอาทิตย์เหมือนโมเดลวันนี้ที่ครูพาทำเมื่อวานใช่ไหมคะ เหมือนโมเดลวันนี้ใช่ไหม โลกมันหมุนรอบตัวเองตลอดเวลาใช่ไหม แล้วก็โคจรไปพร้อมกับโคจรรอบ อะไรรอบดวงอาทิตย์ไปพร้อมกับการหมุนรอบตัวเองในทิศ
ทาง ทิศกลาง
ทวนเข็ม
เข็มนาฬิกา
นาฬิกา การที่โลกหมุนรอบตัวเองทำให้เกิดอะไรบ้าง กลางวันกลาง
กลางคื
คืน
น
เมื่อรู้กลางวันกลางคืนแล้วเราก็รู้ทิศ ที่ดวงอาทิตย์ขึ้นใช่ไหม ทิศทางใช้สามารถกำหนดทิศทางได้ ให้เด็กเอาโมเดลที่ครูให้เอาขึ้นมา เราจะมาดูทิศทาง เอาโมเดลขึ้นมาค่ะ เอาโมเดลขึ้นมาครับก่อนโมเดลอยู่ไหนครับ ใช่ครับถ้าสมมติว่าตอนนี้ครูหันหน้าไปทาง ทิศตะวันตก
ตะวันตก
เอาโมเดลหันหน้าไปทางทิศตะวันตก
ทิศตะวันตก
ด้านหลังของครูจะเป็นอะไร
ทิศตะวันออก
ด้านหลังของครูจะเป็นทิศตะวันออกและด้านขวามือของครูล่ะ
ทิศเหนือ
ซ้ายมือ
ทิศใต้
ทิศใต้ถ้าสมมติว่าครูหันหน้าไปทาง ทิศใต้ล่ะ เราหันหน้าโมเดลไปทางทิศใต้
ทิศใต้
ภูเขาดูกับเหมยหลินครับ
ด้านหน้าก็จะเป็นทิศใต้
หันหน้าไปทางทิศใต้ด้านหน้าเป็นอะไร
ทิศใต้
ได้แล้วด้านหลังล่ะ
ทิศเหนือ
ด้านหลังของครูก็จะเป็นทิศเหนือ ขวามือของครูจะเป็นทิศอะไร
ทิศตะวันตก
ขวามือของครูจะเป็นทิศตะวันตก ซ้ายมือของครูจะเป็น
ทิศตะวันออก
แล้วถ้าครูหันหน้าไปทางเหนือล่ะ ทางเหนือหันหน้าไปทางเหนือ
เหนือ อยู่ทางเหนือ
แล้วด้านหลังครูจะเป็นทิศอะไร
ทิศใต้
ได้ขวามือล่ะ
ทิศตะวันออก
ซ้ายมือครูล่ะ
ทิศตะวันตก
ทิศตะวันตก อาจารย์ครับ ทำไมเราถึงสามารถที่จะกำหนดว่าตรงนี้เป็นทิศตะวันออก ตรงนี้เป็นทิศตะวันตก ใช่กับแกนั่นแหละ
สังเกตจากดวงอาทิตย์
แล้วทำไมเราถึงสังเกตจากดวงอาทิตย์ล่ะ ช่วยเพื่อนตอบด้วย
ตอนที่จะออกมาทิศตะวันออก
ดวงอาทิตย์จะออกมาทางทิศตะวันออกในทุกๆวัน มีวันไหนที่ดวงอาทิตย์จะขึ้นทางทิศตะวันตกไหมคะ
ไม่มี
ไม่มีดวงอาทิตย์จะขึ้นในทางทิศตะวันออกของทุกๆวัน และตกทางทิศตะวันตกของทุกๆวัน ครูจะสรุปเกี่ยวกับที่เราเรียนกันทั้งหมดในวันนี้ ก็คือเราเรียนกันกี่เรื่อง
สอ
สองเรื่องเรื่องอะไรบ้าง กับ
โลก
ไม่ใช่
อาทิตย์
นี่ไง กลางวันกลางคืน ที่เราเห็นทำไมเราถึงเห็นมันดวงอาทิตย์เคลื่อนที่แบบนี้
โลกหมุน
มันหมุนที่จริงแล้วดวงอาทิตย์มันไม่ได้เคลื่อนที่รอบโลกใช่ไหมแต่ว่าโลกน่ะหมุนรอบตัวเอง ในทิศแบบนี้มันเข็มนาฬิกาก็เลยทำให้เราเห็นมองเห็นดวงอาทิตย์แบบว่าขึ้นแล้วก็ตก อีกแล้วให้เด็กนั่งสมาธิ